สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันในการตัดต่อวิดีโอด้วย kinemaster นะครับนะครับ ใครไม่มีแอปก็โหลดนะครับ เข้าไปเลยครับในแอป นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ในการสร้างใหม่ และก็รับโปรเจกต์ในเครื่อง และก็มีโปรเจกต์ของฉันนะครับ ก็เข้าไปดูกันนะครับว่า รับโปรเจกต์ที่อยู่ในเครื่องหรืออยู่ในแอปของ kinemaster มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วในโปรเจกต์นี้จะเป็นลักษณะของการสมัครเป็นสมาชิกเพื่อ จ่ายให้กับแอปนะครับ หรือที่เรียกง่ายๆว่าเสียตังค์นะครับ มีลูกเล่นมากมายนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้หรืออยากจะสมัครก็ เข้าได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้ ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ก็โอเคอยู่แล้วไม่ ไม่ไม่น่าจะซีเรียสอะไรเยอะแยะนะครับ นะครับดูกัน ส่วนด้านล่างก็เป็นโปรเจกต์ของฉันนะครับ ซึ่งเป็น วิดีโอที่เราตัดต่อไว้แล้วก็จะ <coughs> มีการบันทึก โดยอัตโนมัติในเครื่องเลยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เข้าไปที่สร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่ก็จะเจอรูปแบบนี้ในลักษณะของวิดีโอที่เราจะสร้างก็มี สิบหกต่อเก้า เก้าต่อสิบหก หนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อสาม สามต่อสี่ นะครับ หรือ สี่ต่อห้า ซึ่งเป็นลักษณะที่เหมาะสมกับแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราจะเอาไปลงนะครับ และก็ในวันนี้นะครับ ผมจะแนะนำในการทำ สิบหกต่อเก้า นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปปุ๊บก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ แนะนำให้ดู Asset รูปภาพนะครับ เข้าไปก็จะเจอ background ด้านหลังเยอะแยะมากมายให้เราเลือกดูใช้ได้เลยนะครับ Asset รูปภาพ และก็ ถัดไป ก็จะเป็น Asset ที่เป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอเราก็กดเข้าไปดูได้นะครับ กดเข้าไปเล่นได้ รู้สึกว่า Asset วิดีโอก็จะเป็นลักษณะของการจ่ายตังค์ใน ระบบสมาชิกเช่นกันนะครับ ก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับ ไม่แปลกนะครับ อันนี้ผมแนะนำในปุ่มที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ ส่วนปุ่มอื่นๆก็เข้าไปเล่นได้นะครับ เข้าไปทดลองกันดูนะครับ และก็สิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้รู้จักในของปุ่มที่เอ่อเราจะเอารูปและก็วิดีโอเข้ามานะครับ ก็กดตรงเนี้ยตรงที่ปุ่มที่ชี้ดอกศรได้เลยนะครับ ก็มันจะเข้าไปในคลังรูปของเราอัลบั้มของเราต่างๆนะครับ เราก็เลือกรูปที่เราต้องการนะครับ หาดูหรือวิดีโอที่เราต้องการที่จะตัดต่อนะครับ ถ้าเรากดไปที่วิดีโอมันก็จะขึ้นวิดีโอมาให้เราโดยอัตโนมัติไม่จำเป็นที่จะต้องเลื่อนเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากนั้นก็ทดลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดู เลือกรูปมาหนึ่งรูปเราก็กดไปที่รูปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารูปนี้เราไม่ชอบหรือเราไม่ต้องการ เราสามารถลบได้ก็กดไปที่รูปมันจะขึ้นกรอบสีเหลือง และก็สังเกตดูทางด้านซ้ายมือจะขึ้นรูปถังขยะนะครับ เราก็สามารถกดในรูปถังขยะนี้ กดไปเลย รูปมันก็จะหายนะครับ เราก็ค่อยไปหาใหม่มานะครับ ตามรูปที่เราต้องการ เมื่อเรารู้จักเครื่องมือกันแล้วนะครับ ใน อี พี ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอด้วยภาพและก็ด้วยวิดีโอนะครับ คอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ